สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Suzuki ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Suzuki Shogun 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ซึ่งกลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทยอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Shogun 2026 กันก่อนครับ ต้องบอกเลยว่าได้รับการออกแบบใหม่หมดจด จากเดิมที่เคยเป็นรถครอบครัวทรงเรียบง่าย ตอนนี้โชกุนมาในลุคที่ทันสมัยมากขึ้นฝากระโปรงหน้าคมชัดไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ทรงเฉียงดุดันให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟเลี้ยวแยกข้างแนวตั้งคล้ายกับรถสปอร์ตทำให้ดูโดดเด่นบนท้องถนน ตัวถังของโชกุน 2026 ยังมีการปรับให้เพรียวบางขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงความแข็งแรง ทนทานพร้อมลายกราฟิกใหม่ที่มีให้เลือกหลายสีทั้งโทนเรียบหรูและแบบสปอร์ต ด้านหน้าและด้านข้างของรถมีชิ้นส่วนแอโรไดนามิกเล็กน้อย ช่วยให้ลู่ลมมากขึ้นในขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง ด้านท้ายของ Suzuki Shogun 2026 ก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกัน โดยไฟท้ายเป็นแบบ LED แนวยาวให้ความรู้สึกเรียบหรูพร้อมความปลอดภัยมากขึ้นในตอนกลางคืน ที่วางป้ายทะเบียนได้รับการย้ายตำแหน่งลงต่ำเล็กน้อยเพื่อความสวยงามและสมดุล ด้านหลังยังมาพร้อมกับบังโคลนที่กันฝนได้ดีขึ้น และที่จับผู้โดยสารเป็นแบบอลูมิเนียมแข็งแรง รองรับการใช้งานได้อย่างมั่นใจ มาพูดถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์กันบ้าง Suzuki Shogun 2026 ใช้เครื่องยนต์ 125 cc แบบหัวฉีด FI 4 จังหวะสูบเดี่ยวที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ 10.6 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 9.8 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีซึ่งทำให้การออกตัวทำได้ดีเยี่ยม และสามารถเร่งแซงในระยะสั้นได้อย่างมั่นใจ เกียร์แบบ 4 สปีดทำงานลื่นไหลไม่มีสะดุดพร้อมระบบคลัตช์มือที่ได้รับการปรับให้เบาและนุ่มนวลมากขึ้น ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์สะดวกโดยไม่เมื่อยมือ ในส่วนของระบบการสะเทือนนั้นด้านหน้าเป็นโช้คอัพเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นแบบสวิงอาร์มพร้อมโช้คคู่ที่ปรับระดับความแข็งได้ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและถนนต่างจังหวัดได้ดี ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง ซึ่งมีการปรับจูนให้ตอบสนองได้ไวขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ เรื่องความปลอดภัยก็ถือเป็นจุดที่ซูซูกิให้ความสำคัญโดยรุ่นนี้มีการติดตั้งระบบไฟ DRL อัตโนมัติช่วยให้ผู้ขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตัดเครื่องอัตโนมัติเมื่อรถเอียงหรือล้ม ระบบบล็อกคอแบบใหม่ที่ปลอดภัยและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ในด้านความสะดวกสบายโชกุน 2026 มาพร้อมหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ อย่างครบถ้วนที่เก็บของใต้เบาะก็กว้างขึ้นเล็กน้อยสามารถเก็บของใช้จำเป็นหรือหมวกกันน็อกครึ่งใบได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จมือถือในรุ่นพิเศษอีกด้วย สำหรับราคาของ Suzuki Shogun 2026 นั้นเปิดตัวในไทยที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 49,500 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและรุ่นพิเศษอาจแตะระดับประมาณ 52,900 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ดีในตลาดรถครอบครัวระดับเริ่มต้น และถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับทั้งในแง่ของคุณภาพ และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Suzuki โดยสรุปแล้ว Suzuki Shogun 2026 คือรถจักรยานยนต์ที่ออกแบบมาตอบโจทย์ผู้ใช้ทั่วไปอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ตอบสนองได้ดีในเมือง ความปลอดภัยครบถ้วนและราคาจับต้องได้ หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ใช้งานง่าย ขับขี่สนุกและบำรุงรักษาง่ายโชกุน 2026 คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ